เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
เสือน้อยแห่งป่าใหญ่ เสือน้อย มาเล่นกันเถอะ เสียงกระต่ายน้อยร้องเรียกใสแจ๋ว อยู่ที่หน้าบ้านของเสือน้อยของเที่ยงวันหนึ่ง เสือน้อยได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งแจ้นออกมาที่หน้าบ้าน สวัสดีจ้าทุกคน เสือน้อยทักทาย เสือน้อยพบกระต่ายน้อยปุยฝ้ายและเม่นน้อยกอหญ้ายืนยิ้มแฉ่งอยู่ที่หน้าบ้าน แต่ข้างหลังนั้นเอง เสือน้อยสังเกตเห็นใครคนหนึ่งกำลังแอบมองอยู่ สวัสดี ฉันชื่อโมโม่ ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ ลูกหมูป่าขี้อาย ทักทาย ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันจ้ะ ก่อนที่จะออกไปเล่น เสือน้อยชวนเพื่อนๆ กินอาหารเที่ยงด้วยกัน สวัสดีจ้าเด็กๆ มาทานข้าวด้วยกันนะ คุณแม่เสือดาวกำลังย่างไส้กรอกอยู่ที่หลังบ้าน กลิ่นหอมฉุยไปทั่ว ชวนให้เด็กๆ น้ำลายไหล ลูกหมูป่าชอบไส้กรอกย่างฝีมือคุณแม่เสือดาวมาก งำ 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 ไส้กรอกฝีมือของคุณแม่เสือดาว อร่อยที่สุดเลยค่ะ ลูกหมูป่าชื่นชม เขากินไส้กรอกเข้าไปเกือบ10 ชิ้น จนพุงกางแทบเดินไม่ไหว เมื่อทุกคนกินกันอิ่มแล้ว กระต่ายน้อยก็ชวนทุกคนออกไปเล่นด้วยกัน เราจะเล่นอะไรกันดีนะ เล่นซ่อนหากันดีไหม เสือน้อยเสนอ เมื่อทุกคนเห็นด้วย จึงโอน้อยออกกัน โอน้อยออก ทุกคนคว่ำมือลงเหมือนกัน ยกเว้นเสือน้อยที่หงายมืออยู่คนเดียว เขาจึงต้องเป็นคนหาเพื่อนๆ เสือน้อยเริ่มนับ 1 2 3 4 5 แล้วเพื่อนๆทุกคนก็รีบวิ่งออกไปหาที่ซ่อนของตัวเอง 6 7 8 9 10 เสือน้อยนับจบก็เริ่มออกตามหาเพื่อนๆ เสือน้อยเดินไปที่พุ่มไม้ที่มีดอกไม้หลากสี บานอยู่มากมาย เอ๊ะอยู่ไหนนะ เขามองไปรอบๆ สักครู่ก็เห็นหูของใครคนหนึ่ง ยื่นออกมาจากพุ่มไม้ อยู่นี่เอง เสือน้อยแหวกพุ่มไม้ออก เจอกระต่ายน้อยกำลังหัวเราะคิกคัก แล้วเสือน้อยก็เดินไปที่พงหญ้าที่มีหญ้างอกยาว เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ เขาสังเกตเห็นกอหญ้าเล็กๆกอหนึ่ง รูปร่างคุ้นๆ อยู่นี่เอง เม่นน้อยกระโดดโหยงขึ้นมา นึกว่าจะไม่เห็นซะแล้วละ ทุกคนหัวเราะอย่างสนุกสนาน เหลือแค่ลูกหมูป่าแล้วสิ เสือน้อยออกตามหาลูกหมูป่าไปทั่ว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทุกคนจึงช่วยกันตามหา จนเวลาคล้อยเย็น โมโม่ โมโม่อยู่ไหน ออกมาเถอะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เสือน้อยพยายามคิดหาวิธี เอ จะทำยังไงดีนะ ขณะนั้นเอง เขาก็เห็นแม่เสือดาวกำลังตระเตรียมอาหารมื้อเย็น คิดออกแล้วละ คุณแม่ครับ ช่วยย่างไส้กรอกอีกสักครั้งได้ไหมครับ แม่เสือดาวจึงทำตามที่เสือน้อยร้องขอ กลิ่นของไส้กรอกย่างหอมฟุ้งไปทั่ว แล้วทันใดนั้นเอง ลูกหมูป่าก็มุดออกมาจากใต้โต๊ะอาหาร หอมจังเลย ลูกหมูป่าตื่นขึ้นมา หลังจากที่เผลอหลับไปขณะเล่นซ่อนหา ทุกคนต่างดีใจที่เจอลูกหมูป่าสักที เย็นวันนั้น คุณแม่เสือดาวจึงย่างไส้กรอกให้กับเพื่อนๆของเสือน้อย เป็นของฝากกลับบ้านไปคนละ2 ชิ้น ส่วนลูกหมูป่า คุณแม่เสือดาวให้ไปตั้ง5 ชิ้นแน่ ทุกคนต่างกลับบ้านอย่างมีความสุข แล้วมาเล่นด้วยกันอีกนะ เสือน้อยโบกมือลาเพื่อนๆ ก่อนที่ดวงตะวันจะลับตา วันนี้เสือน้อยปุยฝ้ายและกอหญ้าชวนกันไปเล่นที่บ้านของโมโม่ เด็กๆช่วยกันดูหน่อยสิจ๊ะ ว่าพวกเขาควรจะไปทางไหนดี เอ๊ะ นั่นตัวอะไรน่ะ อ๋อ แมงป่องนั่นเอง เดินดีๆล่ะ ระวังโดนต่อยเขานะ พวกเขาเดินลอดใต้สะพาน อะ ตรงนั้นมีเห็ดโคนแสนอร่อยด้วยละ พวกเราเก็บไปฝากโมโม่กันดีกว่า จะไปทางไหนดีนะ อ๋อ เดินข้ามสะพานตรงนั้นนั่นเอง เมื่อเด็กๆเก็บเห็ดโคนแล้วก็เดินทางกันต่อ อะ ตรงนั้นมีใครกำลังเล่นโคลนอยู่นะ คล้ายๆกับลูกหมูป่า แต่จะใช่หรือเปล่านะ อ๋อ นั่นคือหมูบ้าน ไม่ใช่หมูป่า เกือบจะทักผิดคนซะแล้วสิ และแล้วเด็กๆก็มาถึงบ้านของลูกหมูป่าได้สำเร็จ
เดินเล่นไป ในป่ากว้างใหญ่ แสนสบายใจลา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  เอ๊ะ ใครมา ฮ่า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 เต้นด้วยกันดีกว่า Ready go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  เดินเล่นไป ในป่ากว้างใหญ่ แสนสบายใจลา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  เอ๊ะ ใครมา ฮ่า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 เต้นด้วยกันดีกว่า Ready go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 .